ในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงเทคนิคการทำอันนี้ฮะตามที่เห็นบนหน้าจอผมสามารถจะปรับให้ภาพเนี่ยมีความโปร่งแสงแค่ไหนก็ได้นะครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันยากด้วยเหรอจะบอกว่าใน Photoshop มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายแต่แม้แต่ Office 2019 ก็ยังไม่มีความสามารถนี้ในตัวเองนะฮะดังนั้นการทำแบบนี้ได้ต้องอาศัยเทคนิคนิดหน่อย อ่ะอย่างแรกเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ดูครับถ้าผม insert picture เข้ามาสักอันหนึ่งนะครับ เป็นภาพเดียวกันเลยปึ๊บ เห็นไหมฮะทันทีที่ภาพนี้มาเนี่ยด้านขวาจะเห็นว่าไม่มีฟังก์ชันเกี่ยวกับการโปร่งแสงแต่ถ้าผมคลิกไปที่ตัวนี้นี่ฮะจะมี transparency เทคนิคมันง่ายแค่นี้เองครับคือ แทนที่เราจะใส่รูปภาพไปโดยตรงนะครับให้เรามาที่ shape แล้วก็ใส่ shape ลงไป เป็นใส่ shape ลงไปนะฮะจากนั้นเรากด format แล้วเราก็มาที่ shape ซึ่งโดย default แล้วเขาจะใส่สีเป็น solid fill คือเหมือนกับข้างในอ่ะเติมสีเข้าไปเป็นสีทึบๆนะครับเราจะมาเปลี่ยนว่าให้เป็น picture แล้วจากนั้นเราก็จะมา insert นะครับแล้วไปเลือกไฟล์เราเลือก insert ตัวภาพที่เราต้องการทำโปร่งแสง เห็นไหมแค่นี้เองเราก็จะมีฟังก์ชัน สามารถปรับโปร่งแสงได้แล้วแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องทำต่อจากนั้นก็คือเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวสี่เหลี่ยมหรือ ไอ้ตัวรูปกรอบสี่เหลี่ยมที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีสัดส่วนตรงกับภาพต้นฉบับทำให้ภาพที่ได้ออกมาเป็นบิดเบี้ยวนะครับอย่างปรินเตอร์เนี่ยอาจจะยังเป็นสี่เหลี่ยมไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นรูปบุคคลเงี้ยตัวสัดส่วนหน้าตาเราจะบิดเบี้ยว ดังนั้นเทคนิคก็ง่ายๆอีกเช่นกันฮะเห็นรูปต้นฉบับที่ผมตั้งอยู่ใช่ไหมครับให้คลิกขวาเข้าไปนะครับแล้วด้านขวาบนเนี่ย ให้คลิก format ด้านขวาบนก็จะขึ้นขนาดเป็นอันเนี้ย 3.93 นิ้วคูณ 6.98 นิ้ว ผมก็มาที่นี่เลยที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วผมก็พิมพ์ว่าเดี๋ยวขอดูขนาดที่ 3.93 เนอะ ผมก็แก้ไขตัวเลขครับเป็น 3.93 นิ้วส่วนข้างล่างก็เป็น 6.98 6.98 ปึ๊บเท่านี้ครับสองภาพนี้จะมีสัดส่วนตรงกันเป๊ะเราลบภาพต้นฉบับทิ้งจากนั้นผมก็แค่อาจจะเอาส่งเข้าไปข้างหลังนะครับแล้วก็ นี่อุ้ยโทษทีตอนขยายหรือลดนะฮะให้เวลากดขอบเนี่ยให้กดปุ่มชิปเอาไว้ด้วยเขาจะขยายเป็นสัดส่วนเดิมนะครับ แล้วผมบอกว่ามันชัดไปหน่อยผมอยากให้มันลดความเด่นนะฮะโดยการ ที่ลด transparency ไป นี่สักประมาณเท่านี้แล้วกัน นะครับ เห็นไหมฮะไม่ยากเลยเทคนิค PowerPoint ที่มาฝากกันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วเวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันเราพบกันคลิปหน้าครับ